สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าว พี่น้องชาว FC ของช่องจ่ารักษ์อุบลคนร้อยเกินครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดว่าวจิ๋วกันพี่น้อง เป็นว่าวขนาด 30 เซนครับผม นี่ครับ จุฬาสีน้ำเงิน และก็สองห้องสีแดงพี่น้อง นี่ครับ เจ้าของว่าวลูกชายผมเองครับ น้องนาวินครับผม มื้อนี้น้องนาวินจะพาบินพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับ สกิลการสาวว่าวลงพี่น้องครับ หลังจากแล่นขึ้นบนท้องฟ้าแล้วประมาณ 50 เมตรพี่น้อง ก็ให้เพิ่นลองเล่นลองดึงเบิ่งครับ สาวลงเห็นพ่อดึงก็อยากลองดึงเบิ่งครับ นะครับ มาเบิ่งกัน หากิจกรรมให้เล่นครับ หลังเลิกเรียนพอได้ห่างไกลจากมือถือจักหน่อยพี่น้องครับ นี่ครับ จุฬาก็เป็นจุฬาปีกแข็งจักหน่อยครับ ก็เลยต้องเอาหางถ่วงครับผม มาเบิ่งกันครับ จะถึงมือบ่ <laughs> โอเคครับผม น่าจะถึง ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ